เราก็ยังสามารถผ่าตัดผ่านกล้องได้นะครับ หรือผ่าตัดผ่านตัว endoscope นะครับ ซึ่งความเสี่ยงไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ มีการฟื้นตัวหลังผ่าตัดที่ค่อนข้างไวและผลการรักษาค่อนข้างดีครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ปิลันธน์ ใจปัญญานะครับ เป็นหมอกระดูกนะครับ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญพิเศษด้านกระดูกสันหลังครับ การผ่าตัดกระดูกสันหลังณปัจจุบันนะครับมีการพัฒนาเทคโนโลยีการผ่าตัดค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่ากระดูกสันหลังเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ค่อนข้างลึกในร่างกายนะครับ เมื่อเราต้องการทำการผ่าตัดที่บริเวณกระดูกสันหลังเนี่ยเรา ต้องเข้าไปสู่อวัยวะที่อยู่ลึกๆนะครับ อดีตนะครับการผ่าตัดในอวัยวะที่ลึกเนี่ยเรามีความจำเป็นต้องเปิดแผลที่ใหญ่นะครับ เพื่อให้เราสามารถเข้าไปแก้ไขความผิดปกติที่อยู่ลึกได้นะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะครับทำให้การผ่าตัด ในอวัยวะที่อยู่ลึกสามารถทำได้อย่างชัดเจนและปลอดภัย และไม่ต้องเปิดแผลใหญ่ได้ครับทำให้คนไข้เนี่ยมีผลการรักษาที่ดีนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวไวกลับบ้านได้ไวหลังผ่าตัดครับ การ ผ่าตัด endoscopic discectomy นะครับ เป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้อง เพื่อนำตัวหมอนรองกระดูกสันหลังนะครับ ที่ปลิ้นออกมา กดทับเส้นประสาทออกนะครับ ผมขออธิบายเกี่ยวกับตัวโรคคร่าวๆก่อนนะครับ คนที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาทเนี่ยนะครับ สามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะครับ มีการไปยกของหนักนะครับ หรือว่าความเสื่อมสภาพของร่างกายนะครับ พอเวลาหมอนรองกระดูกปกติของเราเนี่ยมันมีหน้าที่ช่วยรับน้ำหนักของร่างกายนะครับ ถ้ามันมีการได้รับบาดเจ็บแล้วเคลื่อนออกมานะครับ ก็จะทำให้มีการกดทับเส้นประสาทได้ คนไข้ก็จะมีอาการปวดหลัง หรือว่าปวดร้าวลงขาเยอะๆได้ ดังนั้นการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยคือการไปคีบตัวหมอนรองกระดูกชิ้นที่กดเส้นประสาทออกนะครับ ซึ่งหมอนรองกระดูกเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างลึกภายในร่างกายเรานะครับ การผ่าตัด endoscopic discectomy หมายความว่า เราเข้าไปเอาตัวหมอนรองกระดูกที่เป็นผู้ก่อเหตุ ออกจากร่างกายเรานะครับ ผ่านกล้อง endoscope นะครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างกล้อง endoscope กับกล้อง microscope นะครับ กล้อง endoscope เนี่ยเป็นกล้องรุ่นใหม่นะครับที่มีการพัฒนาขึ้นมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับ และมีการนำมาใช้ในการผ่าตัดกระดูกสันหลัง และได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะครับ กล้อง endoscope เนี่ยคือกล้องที่ไซส์ใกล้เคียงกับปากกานะครับ และสามารถสอดเข้าไปด้านในตัวคนไข้นะครับทำให้มองเห็นตัวหมอนรองกระดูกนะครับ และโครงสร้างกระดูกสันหลังต่างๆ ที่อยู่ค่อนข้างลึกนะครับ และสามารถ ทำงานเพื่อแก้ไขตัวโรคของคนไข้ได้ โดยเปิดแผลแค่ประมาณ 1 เซนนะครับ หรือเล็กกว่านะครับ ถ้าเทียบกับ microscope นะครับ microscope เนี่ยคือเป็นกล้องจุลทรรศน์นะครับกล้องจุลทรรศน์คือกล้องขยายขนาดใหญ่นะครับซึ่งกล้องเนี่ยจะอยู่ภายนอกตัวคนไข้พอเราทำการผ่าตัดแบบ microscope เรามีความจำเป็นต้องเปิดแผลระดับหนึ่งนะครับประมาณ 3-5 เซนเพื่อ ให้เราเห็นนะครับตัว กระดูกสันหลังและใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อซูมขยายเข้าไปนะครับและทำการผ่าตัดนะดังนั้นเมื่อเทียบกันระหว่าง endoscope และ microscope นะครับ endoscope แผลเล็กกว่าฟื้นตัวไวกว่าและสามารถมองเห็นตัวความผิดปกติอย่างเช่นหมอนรองกระดูกที่กดทับเส้นประสาทได้ชัดเจนกว่าตัว microscope ครับ สำหรับ การเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนะครับก่อนผ่าตัดเนี่ย ผู้ป่วยก็ได้รับการประเมินตรวจเช็คร่างกายก่อนนะครับว่า ฟิตนะครับหรือว่าแข็งแรงพอที่จะผ่าตัดไหมนะครับซึ่ง ผู้ป่วยก็จะถูกประเมินโดยการเจาะเลือดนะครับเอ็กซเรย์ปอดตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับแล้วก็ได้รับการตรวจและให้คำปรึกษาโดยวิสัญญีแพทย์นะครับและอายุรแพทย์ นะครับเพื่อประเมินดูเช็คความเรียบร้อยว่าคุณแข็งแรงพอที่จะผ่าตัดจริงๆถ้าเราตรวจพบว่ามีผลเลือดนะครับหรือสภาวะทางร่างกายบางอย่างที่อาจจะไม่พร้อมสำหรับการผ่าตัดนะครับก็อาจจะต้องมีการรักษาก่อนนะครับทีนี้ถัดมาเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยนะครับการผ่าตัดที่บริเวณกระดูกสันหลังนะครับ หมอก็แนะนำว่าการผ่าตัดกระดูกสันหลังโดยรวมเนี่ยก็เรามีทำการผ่าตัดที่บริเวณเส้นประสาทนะครับ การผ่าตัด endoscope นะครับเป็นการผ่าตัดที่ค่อนข้างปลอดภัยนะครับเนื่องจาก แผลจากการผ่าตัดไม่ได้ใหญ่มากการ ทำลายเนื้อเยื่อที่ ไม่ได้ทำให้เกิดโรคเกิดขึ้นน้อยมากๆนะครับและกล้อง endoscope เนี่ยเป็นกล้องที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพสูงทำให้เรามองเห็น ตัวโรคที่ทำให้เกิดปัญหาของคนไข้ได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับดังนั้นหมออยากให้คนที่มีแผนจะผ่าตัด endoscopic surgery ต่างๆเนี่ย สามารถวางใจได้นะครับแล้วก็ทำใจให้สบายนะครับ หมอคิดว่าการผ่าตัดเนี่ยสามารถทำได้อย่างราบรื่นนะครับ ทีนี้สำหรับการดูแลหลังผ่าตัดนะครับ สำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ การที่หมอนเนี่ยมันจะปลิ้นออกมาได้นะครับแปลว่ามันจะต้องมีรูอยู่ที่ตัวหมอนรองกระดูกนะครับเพื่อให้ไส้ข้างในของมันเนี่ยมันปลิ้นออกมาได้นะครับการผ่าตัดเราจะไปนำตัวหมอนรองกระดูกที่ปลิ้นมาเบียดเส้นประสาทออกนะครับและทำการจี้ไฟฟ้าปิดรูที่ตัวหมอนรองกระดูกนะครับแต่อย่างไรก็ตามรูนี้ใช้ระยะเวลานะครับเต็มที่ประมาณเดือนครึ่งถึง3เดือนนะครับในการที่มันจะปิดนะครับหลังจากผ่าตัดนะครับ ดังนั้นในช่วงแรกๆนะครับโดยเฉพาะ2สัปดาห์แรกหลังผ่าตัด เมื่อตัวรูเนี้ยมันยังไม่สมานตัวเต็มที่ มันก็ยังมีความเสี่ยงที่ตัวหมอนรองกระดูกจะปลิ้นออกมาเพิ่มได้นะครับแต่ไม่ได้เยอะมาก ดังนั้นเราต้องมีการดูแลตนเองนะครับเพื่อ ไม่ให้มีแรงดันที่หมอนรองกระดูกมากขึ้นนะครับท่าที่จะทำให้แรงดันที่หมอนรองกระดูกมากขึ้นก็ได้แก่การยกของหนักนะครับการก้มหลังเยอะๆนะครับการเบ่งแรงๆนะครับอย่างเช่นถ้าท้องผูกนะครับมีการเข้าห้องน้ำแล้วเบ่งแรงๆหรือไอแรงๆนะครับหรือบิดตัวนะครับก็จะทำให้เพิ่มแรงดันในกระดูกสันหลังและอาจจะทำให้หมอนเนี่ยปลิ้นออกมาเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับตัวรูที่ เป็นช่องของตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยก็จะค่อยๆทำการสมานตัวนะครับโอกาสที่หมอนจะปลิ้นออกมาเพิ่มก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับในระยะยาวหลังจากการผ่าตัดนะครับหมอก็จะแนะนำให้คนไข้เนี่ยออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อลำตัวนะครับเพื่อช่วยพยุงและลดการทำงานของกล้ามเนื้อและข้อต่อกระดูกสันหลังนะครับเพื่อลดอาการปวดในระยะยาวครับ สำหรับผู้ที่มีอาการปวดหลังร้าวลงขาบ่อยๆนะครับส่วนใหญ่สาเหตุอาการเนี่ยมักจะเกิดจากความเสื่อมของกระดูกสันหลังนะครับแล้วมากดทับเส้นประสาทหรือบางท่านอาจจะมีตัวหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับแล้วมาเบียดเส้นประสาทได้ซึ่งปัจจุบันการรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับสาเหตุนะครับว่าเรามีสาเหตุอาการปวดจากอะไรโดยส่วนใหญ่เราจะเริ่มจากให้ผู้ป่วยเนี่ยปรับพฤติกรรมนะครับซึ่งอาจจะทำร้ายกระดูกสันหลังของท่านนะครับถัดมาเราก็จะมีการให้ยาเพื่อบรรเทาปวดนะครับมีให้ทำกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดนะครับแต่ถ้าไม่ตอบสนองเลยนะครับหมอก็แนะนำว่าให้ตรวจวินิจฉัยอย่างชัดเจนว่าสาเหตุของอาการปวดเนี่ยมาจากอะไรกันแน่นะครับซึ่งการตรวจที่ดีที่สุดในปัจจุบันเนี่ยคือการตรวจ MRI นะครับหรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเราก็จะสแกนออกมาว่ามีการกดทับเส้นประสาทที่ข้อตรงไหนหรือเปล่านะครับเมื่อเราทราบสาเหตุชัดเจนเนี่ยเราก็จะสามารถปรับแผนการรักษาได้อย่างถูกต้องนะครับ ซึ่งพอเราทราบสาเหตุแล้วนะครับผู้ป่วยไม่ได้จำเป็นต้องถูกรักษาโดยการผ่าตัดเสมอไปนะครับเราสามารถปรับยาให้ตรงจุดมากขึ้นได้นะครับหรือว่าถ้ายังมีอาการปวดอยู่แล้วยังไม่พร้อมที่จะผ่าตัด ก็สามารถคุมอาการปวดโดยการฉีดยาสเตียรอยด์นะครับหรือยาลดอักเสบเข้าไปในโพรงประสาทได้ซึ่งให้ผลดีกว่าการกินยานะครับหรือทำกายภาพบำบัดอย่างเดียวนะครับและถ้ายังไม่ตอบสนองนะครับและต้องทำการผ่าตัดนะเราก็ยังสามารถผ่าตัดผ่านกล้องได้นะครับหรือผ่าตัดผ่านตัว endoscope นะครับซึ่งความเสี่ยงไม่ได้สูงมากนะครับแล้วก็ มีการฟื้นตัวหลังผ่าตัดที่ค่อนข้างไวและผลการรักษาค่อนข้างดีครับ